จักดอกว่าตัวนี้ เออดอกงามแท้ สามดอก เออดอกนี่ไหม จุ่มเดียวได้นี่ จุ่มเดียวได้งามเลยวะ เกือบสิบดอกไหม กำลังเข้ามา เออ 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 ไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาแล้วมันบอกมี เออ ฮะ เป็นหยัง <laughs> เองอย่าเห็นหยังที่ตลกตลกเลยเฮ้ย โอ้ยขาดเรือ โอ้ยอุ้ยน้ำยา โอ้ย โอ้ตัวนี้งามว่ะ โอ้หิน โอ้เนี่ยน้ำ นี่ก็เจียวแดง โอ้ย โอ้ย ปวดน้ำเลย ขึ้นมาข้างบนนี่มา ถ้าบอกกล้าลง โอ้ ดอกงามๆเถอะวะ นี่กระเจียวแดง โอ้ เออ เห็นอยู่ โอ้ ดอกนี่ไหม สุดยอดเลย
เห็นแล้วเลี้ยวไปก็สิเห็นอยู่ กูบ่เอิ้นมึงมึงสิมาบ่ มึงบ่มากูก็ได้คือเก่า โอ้ โอ้เต็มเต็ม
โอ้ นี่ดอก
มือโตโต
เหลือใจเนาะ เอาอยู่บอกเจียวแดง
เอาเอาอ่อนๆ
เออ มันหน่อยอะ ไม่เอาหรอก
เอามาหน่อยอ่อนๆ
อยู่ข้างกระตานี่เอง นี่ดอกกระเจียวอะ ดอกกระเจียวอะ อยู่ข้างกระตา
โอ้นี่วะ อีโม่อีโม่
อืม โอเค โอเค มันก็เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ได้เนาะ มันก็เกิดเป็นมองเป็นมองอยู่ นี่เจียวแดงก็มี โอ้ นี่โขดหินเลย โอ้ย โอ้ โอ้ สับบ่ได้ เห็นกระเจียวแดงบ่
เก็บใส่กระตาโลดมันแก้วแสบอยู่
นี่ดอก เห็นบ่
เออเอาตัวจุ่ม
นี่ที่เราซื้ออยู่นั่นนะ
เอาตัวจุ่ม บ้านก็เอา ดูที่เท้าสองดอก
ดินแข็งเลยว่ะ ตกบานแล้วไม่เอา มันรัดหน้าเขาอีกแล้ว
โอ้นานๆเนาะมึง
โอ้โห เนี่ยเธอวะ ยางจนพาลุดแล้ว เนี่ยกู พุ่นนะในป่าพุ่นนะเฮ้ย ขาวพ่นโลนนู่น เป็นตาหาได้อยู่ โอ้ย มันก็คุ้มค่า จ้างยี่สิบบาทอยู่ <laughs> ปากันริ้วริ้วริ้วเข้ามาเอ้เขาจอดทำอะไรวะ ไม่รู้ดิ หัวละยี่สิบ ยกเว้นโชเฟอร์ <laughs> ไพ่สีหูเนาะมาเถอะแหลก เขาว่าเขาคือบอกเขา กูกับริ้วแล้วได ไพ่สีหูว่าเขาเก็บ ค่ามาค่าผ่านทาง ฮะ เออ มันเกิดตามริมทางนี่แหละไม่ต้องไปลึกดอก แต่ไปลึกแล้วก็ต้องลงให้สุดนะ จูมก็จูมสวยเลย งามแท้ อยู่พี่เด้อ มีบ่ล่ะ ตัดขาดเบิดในกอหิน กูยันเกือบขาดอยู่ว่ะ โอ้ย อย่างไปอย่างมามันสิหลงที อมไปอมมาอยู่
ขนาดเอาดอกบ่บ้านได้ได้ดอกบ้านมาบ้านบักไง
ได้หลายดีว่ะ
อีหยัง
คือได้หลายดีว่ะ ปรับพริกทั้งนั้นเลยนี่ว่ะ สวดอยู่ถ้าเห็นบ่เห็นก็บ่สวดแล้ว วนหนึ่งรอบ สามดอก สี่ดอก <laughs> เดี๋ยวหาอีกจองไว้ก่อน นู่นห้าดอก เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ไหม เก็บตรงนี้ก่อนนะห้าดอกอยู่นี่ ดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ
สองดอก
หืม โอ้งามอีดีอะ อวบ เขาผ่านมาบ่เห็นว่ะ เราก็เกือบถึงวัดเลยนี่หว่า ฮะ
เอาไหม เขาไปเอาให้แน่น่ะดอกบักไงเลย
อุใส
นั่นน่ะ เร็วเอามาให้กูเด้อ
ไหน
นั่น
เขาเห็นแล้วไหน
ไหนมึงเห็นอยู่ไสบ้างหิน
<laughs> โอ้เขาเอาบ่ได้วะตัวนี้มึงอย่าเว้าดังหลายเถอะ กูตื่น โอ้ยนี่โขดหินเนาะ มีการให้เอาให้อีก เรื่องหยังกูจะเอาให้เอาเองเลยว่ะ อยู่ใส
นั่นนะได้ปวดหินน่ะ
<laughs> อยู่ เอ้ยคือลึกแท้
เอา
เฮ็ดบาปเขาแต่ว่า ไหน คำสั่ง เออ โอ้อย่างเดียวเออ โอ้ย <laughs> คือว่าอย่างสั่นบ่ โอ้ยอักเด้ออักเด้อ ได้จักดอกตรงนี้
คิดดอกไปแล้ว เอาอันนี้
โอ้ดอกงามๆเลย เขียว มันอักเลยบ่ โอ้ดีอันหนึ่งเองบ่เห็นในใจเนาะ นี่แหละกูถึงว่าตามดากมึงนี่ฟ้า
จะได้สิเห็นได้ที่บอก
เออ ขายาวๆโอ้เขาหนักคือกันเลย
ถือหนักมันเป็นยังเปิดอ่ะ เมื่อยจนเฮ้ย เมื่อยจนสั่นเลย
จักเอาไว้อย่างงาม
เอามากินมาติด เมืองสภาพ
มันมันใส่บ่ได้ใส่มันก็ล่มเหียเบิดหว่า
ไปทะปุ่นยัง
ยัง